ก่อนไปดูคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเรามีเวิร์กช็อปกันนะคะ สิ้นเดือนนี้นะคะ ยังมีที่ว่างเหลืออยู่นะคะ ถ้าใครสนใจใครจะทิ้งลิงก์นะคะ เอาไว้ดูรายละเอียดด้านล่างนะคะ แล้วก็ใครจะทิ้ง ID Line เอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะคะ มาเจอกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไปชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับทราย Easy Art กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทรายก็จะมีตัวใหม่แกะกล่องนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยทรายไม่ได้ใช้เลย เพราะว่า 1 ทุนน้อยด้วยเนาะ 2 ก็ยังใช้วิธีการแบบเก่าๆนะคะ ในการดราฟภาพนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นครั้งแรกที่ทรายจะทำการดราฟด้วย Projector นะคะ เรามาดูกันว่ามันจะสะดวกแค่ไหนนะคะ Projector ตัวนี้นะคะทรายซื้อมา ในราคา ไม่เกิน 2,000 บาทนะคะ ประมาณ 1,700 1,800 ประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็จะเป็น Projector ที่ไม่ใช่ราคาสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของมันก็ตามราคาเนาะ แล้วก็ถ้าใครมีกำลังทรัพย์นะคะ อาจจะใช้ Projector ที่มี Wi-Fi คุณสมบัติอื่นๆก็ว่าไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามันจะทำให้เราทำงานง่ายแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะคือเป็นอะไรที่สะดวกมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า save เวลาไปเยอะมากเลย เพราะว่าแต่ก่อนนะคะทรายจะตีตารางตีช่องนะคะสำหรับคนงบน้อยทรายมีลิงก์ให้ดูนะคะ มันก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ แต่อันนี้ดูปุ๊บ สำหรับรุ่นนี้นะคะ มันไม่จำเป็นต้องทำตอนกลางคืนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ มองเห็นได้คร่าวๆแบบนี้เวลาเราเขียนมันก็จะไม่ลำบากมากเนาะเดี๋ยวเราไปเขียนกันค่ะ ทุกคน อันนี้เป็นข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งนะคะสำหรับทรายนะคะ จะได้บอกทุกคนด้วยเนาะ คือถ้าสมมุติเราทำ ภาพแนวนี้นะคะ เราต้องกลับด้านมันด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเรายิงนะคะ มันจะกลายเป็น อีกด้านหนึ่งนะคะ จากหันหน้าไปทางด้านนี้ก็คือจะหันหน้าไปทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทรายขอแก้ตัวก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ภาพตามแนวที่เราต้องการแล้วนะคะทรายกลับด้านเรียบร้อยไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายิงมันก็จะหายไปนะคะ แต่ว่า มันก็จะแอบตะขิดตะขวงใจดูลำบากลำบากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นทรายจะ ขยับน้องหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากที่ปกติทรายทำตีตารางนะคะ ก็ประมาณครึ่งค่อนวันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะไม่ถึง 10 นาทีไม่ถึง 5 นาทีนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการทุ่นเวลาเนาะลงทุนลงแรงอีกแล้ว <laughs> ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ก็แนะนำนะคะ ไม่ต้องซื้อรุ่นแพงๆก็ได้ค่ะ ซื้อรุ่นถูกๆก็ได้ ตัวละ 700-800 ก็มีนะคะทรายเห็นใน Shopee นะคะ ก็ช่วยได้เยอะเลยเนาะดูให้มันเหมาะกับเรานะคะ เช็คคุณสมบัติให้ดีก่อนซื้อทุกอย่างนะคะ โอเค วันนี้ทรายขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ